เป็นรองช้ำปวดที่ฝ่าเท้า ส้นเท้า ปวดมากค่ะ ปวดจนแบบทรมานเวลาเดินนะคะ เวลาเดินก็คือเหมือนเราไปเหยียบพื้นที่ไม่เรียบ แล้วก็มันจะปวดแปลบที่กลางเท้าอะค่ะ ทำให้แบบ การเดินใช้น้ำหนักในการเดินเนี่ยต้องใช้น้ำหนัก ลงการลงเดินน้อยลง แล้วก็เดินช้าๆ เพื่อนแนะนำน้ำมันสเปรย์ไอมันให้ลองใช้ดู ก็อาทิตย์แรกที่เอามาใช้ก็ยังรู้สึกปกติอยู่ แต่พออาทิตย์ที่สองก็ลองใช้อีกก็รู้สึกว่าดีขึ้น มันเริ่มดีขึ้นคือว่าปวดบ้างแล้วก็หายบ้างและไม่ได้เป็นทุกวันหรือว่าเป็นตลอดที่เดินแล้ว พอใช้ไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ ประมาณสัก2-3 สัปดาห์ ก็รู้สึกว่าอาการปวดตรงเนี้ยมันหายไปเลยอะค่ะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปตอนไหน แต่รู้สึกว่ามันแบบ อาการหายอาการปวดนี่มันหายไปเลย หายจนลืมไปเลยอะค่ะ การปวดตรงนี้ไม่มีเลยอะค่ะ จนถึงตอนนี้ค่ะ แล้วก็ปริมาณที่การใช้ก็คือว่าใช้ไม่เยอะค่ะ ใช้ทาที่แค่ฝ่าเท้าแล้วก็ที่ส้นเท้า ใช้ไปก็ยังแบบยังไม่ถึงครึ่งขวดนะคะ ก็ดีขึ้นแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็เราสามารถมาใช้แบบปวดเส้นตึงหรือว่าไหล่ตึง ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อแขนปวดมืออย่างนี้ได้อีกอะค่ะ
ตอนที่ทาที่ฝ่าเท้าลื่นไหม
ไม่ลื่นค่ะ สามารถทาเสร็จแล้วก็สามารถเดินได้เลยเพราะทาปุ๊บแล้วก็มันก็จะแห้ง จะไม่ลื่นไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ แล้วก็กลิ่นก็ไม่เหม็นนะคะ แล้วก็ไม่ติดเสื้อแห้งเลย พอสเปรย์พอฉีดไปปุ๊บก็ มันแห้งไปมันซึมไปกับผิวเลยอะค่ะ